ตั้งแต่คุณเงียบเขารู้สึกยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Moon พลังงานของคนราศีมีน 8 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 4 ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 7 ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 2 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุน้ำคนธาตุลม สถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างไม่ชัดไม่เคลียร์มากๆนะคะ คิดมากคิดเยอะคิดวนไปวนมาหาทางออกไม่ได้ ไม่อยากแสดงออกไม่กล้าแสดงออกกลัวคำตอบอยากถามอะไรแต่ก็กลัวจะรับคำตอบไม่ได้นะคะ ก้มหน้าก้มตาทำงานพยายามทำงานนะคะ เพื่อให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดมากไม่กังวล แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสถานการณ์ในช่วงนี้อึมครึมแล้วก็รบกวนความรู้สึกของคุณมากๆนั่นเอง เหงาเศร้าเบื่อเซ็งสถานการณ์ในตอนนี้ ไม่อยากพบเจอใครเลย ไม่อยากพูดคุยกับใครเลยนั่นเองนะคะ ดูเหมือนไว้ใจใครไม่ได้ ไม่กล้าที่จะไว้ใจ ไม่กล้าที่จะวางใจให้กับใครเลยนะคะ เรามาดูกันว่าตั้งแต่ที่คุณเงียบเขารู้สึกยังไง คนคนนั้นเขาคือใคร คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขา เขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 5 เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน คนธาตุไฟ ราศีกรกฎ คนคนนี้เป็นสายบู๊สายลุย เป็นคนใจร้อน หนักแน่น มีเหตุผล คิดแล้วทำ วางแผนแล้วทำ ลงมือทำในทันที ไม่กลัวอะไร พร้อมสู้ พร้อมชนนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความอดทน ความพยายาม เย็นได้ ร้อนได้นะคะ สู้ได้นะคะ เป็นสาย adventure เป็นสายที่ไม่ค่อยกลัวใคร เป็นคนที่ลุยเดี่ยวได้นะคะ เป็นคนที่ลงมือทำ ทำอะไรจะต้องมีแผนการ มีการวางแผนด้วยนะคะ ในพลังงานของเขา มีแผนการแล้วลงมือทำเลยนั่นเอง ระหว่างคุณกับเขา อาจจะอยู่ห่างไกลอยู่กันคนละที่ ถ้าหากว่าอยู่ไม่ไกลกันก็คือเขาแทบจะไม่มีเวลาให้กับคุณเลยนะคะ ตัวเขาเองช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินด้วยนะคะ เงินอาจจะตึงๆมือ ใช้จ่ายไม่คล่องสักเท่าไหร่ อาจจะมีการลงทุนทำอะไรด้วยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาที่มีความคาราคาซังกันอยู่นะคะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ก็ รบกวนความรู้สึกของคุณมาสักพักแล้วนะคะ หรือว่ารบกวนความสัมพันธ์ของคุณมาสักพักแล้ว ไม่เกี่ยวกับมือที่3แต่เกี่ยวกับตัวเขาเองอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณ หรือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ปัญหาประเด็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่ไม่เข้าใจกัน หรือคุณรู้สึกว่าคุณรักเขามากกว่าที่เขารักคุณ หรือว่าเขารักคุณไม่มากพอเท่ากับที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าหลังจากที่คุณเงียบเขารู้สึกยังไงนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ คนที่คุณคิดว่าคุณรักเขามากกว่าเขารักคุณ คุณใส่ใจสนใจเขามากกว่าที่เขาตอบแทนให้กับคุณมานะคะ เขารู้สึกยังไงหลังจากที่คุณนิ่งเงียบไปนะคะ สองดาบนะคะ เหมือนต่อกันไม่ติด ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ นิ่งเงียบต่อกันมากกว่าเดิม เขารับรู้ได้ถึงความนิ่งเงียบนี้ รู้ว่าคุณต้องไม่พอใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ รู้สึกผิด อยากขอโทษ คิดถึงนะคะ แก้ไขปัญหาเปิดใจนะคะ พูดคุยนะคะ เคลียร์ใจ ปัญหาอะไรก็คืออยากพูดอยากคุยอยากแก้ไข อยากหาทางออกนะคะ เริ่มต้นกันใหม่ รอฟังคำตอบจากคุณนะคะ ยังคงรอคอยคุณอยู่ แล้วก็เขาจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ เพื่อให้คุณกลับมาพูดมาคุยแล้วก็ไม่เงียบเหมือนเดิม หากว่าคุณเริ่มที่จะนิ่งจะเงียบแล้ว รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของเขา หรือว่าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ ไม่ใส่ใจคุณเลย หรือว่าไม่ค่อยใส่ใจคุณเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ นิสัยเปลี่ยนไป ความรักความผูกพันความสัมพันธ์ดูจืดจาง ดูเหินห่าง แล้วทำให้คุณถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์ หรือว่าคุณลองนิ่งลองเงียบ ลองดูซิว่าเขาจะสังเกตเห็นไหม เขาจะรับรู้ได้หรือเปล่าว่าคุณนิ่งไป คุณเงียบไป คุณไม่ได้พูดไม่ได้ถามไม่ได้เซ้าซี้เหมือนเดิม เขาจะรับรู้ไหม เขารับรู้ถึงความนิ่งเงียบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่รับรู้ถึงอาการผิดปกติถึงการนิ่งเงียบของคุณ เขาวางแผนที่จะง้อนะคะ พูดคุย ทักทาย ถามไถ่ รอคอยนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่ถามไถ่เขาตลอด เป็นคนที่สนใจเขาตลอด ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องเป็นคนที่ลงมือทำแบบนั้นบ้าง ก่อนที่เขาจะเสียคุณไปจริงๆ หากเทียบกับว่าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่สนใจเขาไล่ตามเขา ตอนนี้หลังจากที่คุณนิ่งคุณเงียบ คนที่จะกลับมาไล่ตามคุณหรือว่าสนใจคุณใส่ใจคุณถามไถ่คุณ ก็คือเขานั่นเอง เขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขาไม่พลาด หรือว่าคุณไม่ปล่อยมือจากเขา หรือว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หลุดมือจากเขาไปนั่นเองนะคะ รู้แล้วถึงความนิ่งเงียบของคุณ รู้แล้วถึงสาเหตุในการนิ่งเงียบของคุณ ต่อไปเขาจะต้องเป็นคนที่ลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้น หรือเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไปต่อได้นั่นเองนะคะ